ปาดงามตา
เจสา
มึงลาดเจไปจะได้มันใหญ่
ปักปลาหลายแท้อาย
มาถึงแล้วหรือ
มากกวางดีแท้เดี๋ยวนี้
ไหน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 สาวงามๆที่เจให้ไปหาได้ตามมาตรฐานที่เจสั่งบ่ฮะ
คนมาเที่ยวงานกับมาบักหลายเลย
เจคะ นี่สานะคะเรื่องไปตัวไปต้มผู้หญิงมาเป็นกะรีนะเจเสื้อใจสาได้เลยดูผลงานสาสิคะ
เจสา แค่เจมองลอดกระจกออกไป นางชุดสีม่วงก็ถูกตาเจแท้ออร่านางรู้สึกว่าจะพุ่งก็เพื่อนเอาให้มันเป็นกะหรี่รับแขก วี ไอ พี ในคืนนี้
คืนนี้เลยเป็นบอกคะเจ
จัดเลยเสียค่ะสวยมากเลยค่ะ
นี่ งานตา เจเขาไปคุยกับเจละไม่ให้แล้วเพราะบอกว่าให้หนูน่ะเริ่มทำงานได้เลยคืนนี้
ไม่เท่าไหร่
ให้งามตาเหลิมงานเลยบอกค่ะเจ
แต่งตัวสวยๆนะจ๊ะหน
ขอบคุณเจละหลายค่ะ
ขอูบคุณอะไรครับเจ
เสียกับพ้นค่ะ
ว่าจะไหนครับเจ
เดินแล้วค่ะเสีย
โอ้
เสีย
ย
มาหอดแล้วสถานที่มีความสุข
ครับเจ
สวรรค์ของเสียกับพ้นผู้รอเราแล้วก็ได้ตามใจชอบเลยนะคะเสียค่ะ
ตอนนี้เสียอยากเห็นแต่แต่หน้าสาวงามตาที่จะวางงามหนักงามหนานั่นแหละเจ
จังสีเลยเสีย
อีหลีวะครับ
เสียจริงๆค่ะเสีย
พ้นค่ะ สวัสดีค่ะเสีย
เออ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 หนาเทิงหนาเทิงมาเป็นหนาไตอีแห่มึง
อะ ว่าเป็นนานสิ
เอ้ย
เสียกับพ้นค่ะเสียบ่มาหนักกะถิ่นคิดหอด นางขอกอดแน่ถอนเพื่อได้อุ่นใจ กะถิ่นแนวทางที่กับพ้นอัตติซีพุนะขึ้นห้องตะของแง่งๆน้องเปปี
โอ้ย
โอ้ยดังแปะ
กัดเห็นเลย
เกี่ยวกับเนาะ
เธอมันของเก่าแล้วแล้วเกิดเบื่อมันอารมณ์ อยากใช้ชมสาวงามตาของไม่มากของบางส่วงเธอมันของเก่าแล้วคิดหอดคิดถึงสิมาหาไม่ต้องถอยไป เจ
ขาเสีย
เซลาเซลาเซลาสาวงามตาที่มางามๆเลยนะเจ
กันนี่เด่นนี่เด่นนี่เด่นค่ะเสีย
โอ้ย
อีหลางามตาไปเสียย้นโฉมมือดูสาวแม่
โอ้ยอยากประดิษฐ์บังกันนะด้วย
สำบายดีสาวงามตาอ่อนอุราฟ้าสว่าง อายผู้โสดอ่อยต่อยสาวสำหน่อยกระบอมี เจ้าผู้แก้มต่างลางอยากส่วนนางมาเป็นครู แก้มก็เฮ็ดตูหลู อายก็เฮ็ดปลายลายสมกันให้แท้นอนาง คิดพอสมัยกูเป็นเด็กหน่อยอายุสิบสี่สิบห้าปีให้
เป็นยังไงลูกพี่
ชี้ไหนลูกพี่
มีผู้สาวไหมไหม
นี่
หลอกเขาไปนอกทง
นี่
หามึงเอ้ยจับมือเหมือนขึ้นประกาศเห็นยังเขา
คือบดมดากเขาเนี่ย
มือนี่ละมึงเซ็ตกูเทละสาวงามตาเลย
มาจอกเรียนซื้อดอก
งามตาเอ้ย ถ้าเกิดว่าเธอนะเห็นไอ้เสียกำผลก็นี่มีความสุขแล้วก็อยากได้หยังเสียจะหาให้เธอทุกสิ่งทุกอย่างนั่นแหละสาวงามตา
เสียครับ ให้ผมเอาน้ำเนี่ย ลืมข้าว
เอาแม่มึงยังอีกบัน
สีงามตาไหมครับ
โอ้ย
อย่ามาดิเบิ่งกันนะ
พุ่นมึงไปแห่เขาพังก่อนน้ำเพื่อนผุ่น
ของ
ลูกพี่ของลูกพี่
ลูกพี่ก็เสียว
กวมไปเล่นกองเง้าน้ำเพื่อนเลยยังขึ้นมาน้ำมูอยู่บักฮาเลยเนาะ
เอาที่สองก็ได้
หยุดเดี๋ยวนี้นะเสียกับพุทธ
มึงเป็นไผกันฮะ
นี่บองานที่มึงเสียพวกกูทำพวกกูมีเกียรติมีศักดิ์ศรี บนรถตู้ไปเห็นงานแบบนี้ดอกเว้ย และที่สำคัญ มึง กับบักเสือไล่ๆ
อ้าว
อย่ามาอยู่กับเมียกู
ตามมาใจเย็น
แต่เกิดได้ไงมาบอกใครมีภาษีนาหน้ากูโตโตโตปานีจังเถื่อ เลขที่สำคัญ มึงกล้าดีจังไหน มึงกล้าดีจังไหนมาถีบกู
เขาสุ
เข้าสู่เสือไหมครับลูกพี่
เบาๆด้วย
เอากูคือฟงไก่เนี่ย
เจ้าเป็นบ้า
จัดการมาเลยลูกพี่
เพื่ออะไรบุ
สิไปใส่
อ้าวอยากจะมา
แห่เขามันก่อน
ไปเยี่ยวจะได้คือออศาสตร์ไปน้ำ
ไทยคุมมาว่าคือฝ่าเมื่อแต่ร้านส้มตำน่ะนะ
พัดเอาศาสตร์ไปแอบห้องน้ำเต็มซื่อๆดอก
อ๋อ ไปเยี่ยวอีหลีติ
เออเคยเห็นบ่ขอใครลูกเสือนั่น
บาดที่ทบบังนาจืดมึงมาอาจสามหาว
มันลืมเลย
โอ้คือเสียกำพลผู้ที่มีอิทธิพลล้น คนจนจนจะมือนี่บุญบ่มีสมาบัติ หวังสิเข่ามากัด โตของมึงต้องถือค้อน มาว่อนหอนหาความตายเถอะ
เป็นไงลูกพี่เขาเรื่องตีคนเนี่ยบ่ผิดบังเลยที่ติดตามเล่ากูบอก
โอ้เจ็บปะละโอ้
เฮ้ยสิมาออสออมซ่อมหาสิแตกอย่างห้าขวมเงย
เจ็บบางใดบ้าง
มาขึ้นก่อนมันเล่นเป็นหัวกู
ลูกพี่ มือนี่น้ำเลืองกะลีบ่ได้น้ำเลืองกระเทยครับ
เริ่ม
ไม่ยาจ๋า
เมียจ๋าหนูขอ อีปอบเอ้ย มึงมาบอกใส่หูกูเป็นอย่างนี้
บอกผิดก่อน
ลูกพี่กำพลลูกพี่ความโมโหลูกพี่ความ
ความ โมสุสิกันมึงบังอาจมาสามหาวบักคมสันตาขาวกูบ่ยอมในวันนี้ ศักดิ์ศรีกูสูงเพียงฟ้ามึงยันกูห่วงเมียใส่ มึงกับหูทุกแกใจ บาขาลายแห่งนี้มาแล้วต้องเหตุงาน
ความหักเมีย กูบ่ยาน
เอามันมาเอามา
ตา ปล่อยเมียกู
สิแม่หนูโอ้ยช้ำช้ำ
ตา บ่เลือกว่าระดับใด แม่นผู้ใดสิไปคิด ว่าเหตุงานหนอแนวนี้
ไอ้คมสัน
สาวมันนอกของหน้าจะได้จังผู้งามคักแท้
อาเวจีของแท้ อบายภูมิสั้นต่ำ
ป่าผิวขาวจูนพูนอยู่
บ่ยันบาปบ่ยันกรรม การกระทำซัวซาคือการฆ่าสวัสดกรรม
หอมหินหินอยู่
งามตาตกขมาคา หัวใจสั่นควันหา
หัวใจสั่นหมดเลยล่ะ
นี่งานขายประเวณี ลูกผู้หญิงถูกลวงหลอก
ยุคข้างๆเสียว่าต้องเกรงกลัวอย่าง
พอกันที่บ่ทำแล้ว สิขึ้นเมือบ้านเขา บ่เอาเงินแบบนี้อย่ามาไกลกระซังตาม
คันในร่องคือสิงามขอถามแน่สิเอาไผ หรือสิกลับขึ้นไปทุกน้ำหัวบุคคลนี้ มาเอาดีกับพี่เสียสิพารวยมีรถขี่สี่พา สี่พา
ปล่อยเมียกู
สิ่ง มีแห้งตัวน้องลา สิพาน้องขึ้นนั่งยนต์ให้
โอ้ย เฮ็ดไก่หน้าไก่ตามาล่ำไก่บ้านเจ้าของกระไรเว้ย ตั้งแต่ล่ำเล่าก็มาเป็นแต่สแตกอยู่ลูกพี่ จังได้อีเจ้ามากาลำไทยบัดนี้หัน
อ้าวมันว่ามวนติ
ว่าเป็นแต่ปังแจ็คเม็ดคือลิงเสื่องกันนี่แหละยุคมาว่าเสียง
มึงจะให้กูล่ำทำนองกูบ่บ้าเด้อ
เอารับบอกกันนะขันเก่ง
ทำน้องใดก็
ลิงเด้อลิง นี่เป็นจ้าฝูงบอ
สมพ่อนอจังหนาคือลิง
งามตาเอ้ยไอ้บอหยอกพ่อยเธอได้หัวเราะซื่อๆนี่หล่ะแต่หากบรินน้ำเสียแล้วก็ เราสิขอถามแต่คำเดียวเท่านั้น ระวังเสียกำพลคนที่มีเหตุเธอถูกสิ่งทุกอย่าง
งามตา
ยศถาบรรดาศักดิ์เงินคำกำแก้วบ่อื่นบ่อยากต่างจากผัวของเธอ คนทุกๆอย่างยากการศึกษาต่ำต้อยความรอหน่อยก็บ่มี <laughs> ถ้าหากว่ามัน มีปัญญาอีเดียก็ มันคงบดันดนพาเมียของมันหอมสังขารเข้ามาเหตุการณ์เหตุการณ์อยู่บาขาไหลให้นี่ดอก เลือกเอาว่าเธอเสียเอาไผ
ถึงงามตาสิจน แต่ก็บ่ยอมขายโตเด็ดขาด
อ้าว
อย่าคิด อย่าฝัน ว่างามตาสิยอม
อีปึก
ปล่อยเมียกู
นอกจากมึงสิโง่แล้ว สมองมึงยังปึกอยู่บ่ฮะ มาสถานที่แห่งนี้ มึงมามาขายเนื้อขายตัว มึงสิมาขายพวกอะไรบ่ฮะ
จัดไปมันลูกพี่
ลากข้อบักฮานี่
งามตา
ไปขังไว้ในห้องพักหามมันเห็นเดือนเห็นตะวัน
ปล่อยกู
หามันตุกติดขามันทิ
งามตา
จับมันไว้บอกคมสันจับมันไว้ กูเสียตัวดำมันจับมันไว้ ไปเด้ออีนี่อีดากต้น
ไอ้คำสาร
โอ๊ย มึงสิแหกปากให้อย่างให้อีงามตา
กูมีปากเนาะ
เสียงนี่
มาเก่งแม่มาเถอะ รีบๆทำงาน บัดต้องเรื่องมา ดีไปได้เหรอฮะที่มีกับพจน์ต้องการ ถือว่า ถือว่าบุญกี่ของมึงหลาย เนะ
สอกหาหยังล่ะบ้านนี่
มันหาอย่างคือจก
โจกอีหยังล่ะฮะนี่
กระถินอีหยังนะลูก
โอ้มันโจกบักฝรั่ง
ถุงยางอนามัย
เอานี่บ่ได้ตื้อ
เงินของตัวละ โอ้ย ใส่สี่สิบเก้า
ว้าว
โอ้ยอีสาเสียกำปั้นยำหามหน่อยที่สิบเอามา
อีแห่มึงสิบ่คือจังดักแด้นี่ตีสี่สิบเก้า
จีเมโจได
เอาไปเลย อีบะสวยซ้ำโก
ใจเย็นๆล่ะ
ใจเย็นๆนะ
ใจเย็นๆเสียโกรธ
ใจเย็นๆค่อยมาค่อยจากกันหายใจเขาแล้วก็
ใจเย็น
โอ้ย มาสิบแท็กกูเฮ็ดหยังอยู่ดีไหม โอ้ย หัวคุยขึ้นมานี่ น้ำตาเลย
มาเมื่อกี้เนี่ย
ภาษาตะเกียตี
มึงมาดูถูกกูเกินไปเหรอ ไปสิมาใส่สีเก่า
เป็นยัง
หาซี
สี่เก้า
หาซี
สี่เก้า
หาซี
อะไรห้าสิบสี่ไม่ทราบ
เบอร์เกอร์ปู
โอ๊ยอาจจะมาหาซี
น้ำตาไม่ดีละอาทีเนี่ยเธอมีความสุขที่สุด อาสิโอนเงินให้เธอก่อนเลยจากว่าหาแสนเนาะมีหนี้มีสินเอาไปใส่เด้อหล่าเด้อแต่ว่าไอ้ขออันหนึงได้บ่
พออย่าง
เฮ้ยอย่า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  เฮ้ยอย่า เฮ้ยอย่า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 
โอ้ยอย่าตี
เก้าพันก่อน
กูตีฟังกล่องเงาตีหาสแตกยังเดี๋ยวนี้ไม่หัว
ว่าหูจักตีกองว่องเขามันดีดขึ้นอย่างนี้ตัว โอ้ ก็จังเสิร์ชพระอีอีไปเขาหูอันนั้นนี่ละ